ต้องดูแลแม่ดูแลลูก น้อยใจตัวเองนะว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราอาภัพจังพ่อก็ไม่มีถูกสามีทิ้งอีกทำไมมันแย่จังเรามีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่แล้วลำบากเหลือเกิน เป็นคนราชบุรีอยู่อำเภอดำเนินสะดวกพ่อกับแม่เลิกกันตั้งแต่ปันแปดขวบมีแม่แค่คนเดียวดูแลปันมาแม่เป็นคนรับใช้ซึ่งมีรายได้น้อยมากปันเรียนโรงเรียนวัดตอนเด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองขาดไม่มีเหมือนกับคนอื่นคนอื่นเนี่ยเขาก็จะมีพ่อมีแม่เวลาเรียนเราก็ไม่ได้มีหนังสือเรียนไม่ได้มีเสื้อผ้าเรียนขอจากรุ่นพี่จากญาติเราก็อยากมีชีวิตที่ดีเหมือนกับคนอื่น ฝันเลยอะอยากเป็นคุณครูแต่แม่ไม่สามารถที่จะส่งให้จบปริญญาตรีได้จบแค่ปวสค่ะภาษาอังกฤษไม่ได้ประสบการณ์ไม่มีซึ่งมันมีอาชีพเดียวเลยที่เราทำได้นะตอนนั้นก็คือเซลล์ขายบัตรเครดิตทุกๆวันของปันนะคะปันจะออกไปหาลูกค้าไปตามแต่ละจังหวัดซึ่งเวลาเราเจอสำนักงานไหนโรงเรียนโรงพยาบาลเราก็จะเข้าขายบัตรเครดิตค่ำไหนเราก็จะนอนนั่นต้องประหยัดที่สุดห้องนอนหนึ่งโรงแรมหนึ่งอะค่ะเบียดเบียดกันสี่คนห้าคนเพื่อจะได้หารค่าโรงแรมกันถูกๆมีสามีตั้งแต่อายุยี่สิบเลิกกับสามีตั้งแต่ลูกขวบหนึ่งปันอะเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องดูแลแม่ดูแลลูก ลำบากค่ะเครียดค่ะน้อยใจตัวเองนะว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราอาภัพจังพ่อก็ไม่มีถูกสามีทิ้งอีกทำไมมันแย่จังเรามีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่แล้วลำบากเหลือเกิน เราเลือกเกิดไม่ได้อะแต่สิ่งที่เราต้องทำในทุกๆวันเนี่ยมันคือรายได้หาเพื่อเลี้ยงครอบครัวขายบัตรเครดิตคือขายมาสิบกว่าปีแล้วอะค่ะมันไม่ได้เข้าใกล้อะค่ะคำว่ารวยหรือคำว่าสำเร็จเลยมันต้องใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนเดือนชนเดือนไปในทุกๆวันชีวิตมันไม่ปลอดภัยอะแม่เราต้องแก่ขึ้นทุกวันลูกเราก็โตขึ้นทุกวันซึ่งตอนนั้นในครอบครัวไม่มีเงินเก็บเลยถ้าวันนี้อยากได้รายได้เพิ่มก็ต้องทำอะไรเพิ่ม วันนั้นเนี่ยที่เราเข้ามาใน The Icon เนี่ยคือเราเห็นในเรื่องของความพร้อมในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนออนไลน์และออฟไลน์เริ่มเปิดใจเริ่มเข้ามาเรียนรู้เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะมีชีวิตที่ดีได้ ก้าวข้ามขีดจำกัดทั้งหมดที่คนอื่นบอกไม่ได้แต่เราบอกว่าเราทำได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้แล้วลงมือทำแต่วันแรกอะที่หลายๆคนจะบอกว่ายากเพราะว่าอะไรเรายังไม่ได้มีความรู้เรายังไม่มีความเข้าใจเราก็เลยรู้สึกยากแต่พอเราเข้ามาเรียนอะค่ะจะรู้เลยว่ามันเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งอะค่ะทุกคนซื้อของออนไลน์เปลี่ยนวิธีการตามโลกปรับตัวแล้วเรียนรู้กับมันแล้วทำให้มันเกิดเป็นมูลค่ากับเราเท่านั้นเอง
ความตั้งใจของที่นี่คืออะไรครับ
เป็นโรงเรียนสอนในเรื่องของการขายของออนไลน์ครบวงจร เราจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเบื้องต้นเลย วิธีในการทำเริ่มต้นอายุเยอะอายุน้อยเนี่ยสามารถมาเริ่มต้นในการสร้างความรู้ในเรื่องของออนไลน์ เพื่อเอาไปต่อยอด ห้องนี้ค่ะเราเอาไว้สำหรับนะคะ การสอนตัดต่อวิดีโอตัดต่อในเรื่องของภาพนิ่ง ต้องบอกว่าเป็นหัวใจหลักถ้าภาพเราสวยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้ามาซื้อในร้านของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้นค่ะ นอกจากได้ความรู้แล้วยังได้เพื่อนได้ connection ได้มิตรภาพดีๆอะค่ะ ตอนนี้ปันมีลูกศิษย์ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้หมื่นกว่าคนแล้วค่ะ สอนมาทั้งหมด สามสิบเก้า รุ่นแล้ว เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะ แล้วพอวันที่เราสำเร็จแล้วอะเราสามารถส่งต่อความสำเร็จแบบนี้ให้กับทุกๆคนที่มาเรียนรู้กับเราเนี่ยรู้สึกภูมิใจค่ะคุณก้อง